รุ่นนี้ง่าย สุดแล้ว
เดี๋ยวเก็บไว้พี่หน่อยนะ
ได้ครับ
ไฟไม่สว่างครับต้องเปลี่ยน นี่อยู่ตรง โอ้โหนี่ตัวอะไรวะเนี่ย ผมไม่ใช้นานขนาดนี้จะเป็นขึ้นนี่เลยเนี่ยโอ้โห ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
MM Auto พี่
เอ๊ะมันมียี่ห้ออะไรนะ
ที่ร้านมี MM
อย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่มีปัญหา
เหรอ
ครับ
โอเค ประกันเท่าไหร่น่ะ
อันนี้เหรอประกัน3 เดือน
3 เดือน
ถ้าขาดมีปัญหาขาดหรือดีหรือแสงมัน drop เปลี่ยนหลอดใหม่ได้เลยไม่ต้องเพิ่มตังค์แล้ว
ดีกว่า900จะชัวร์เนาะ
ดีกว่าเยอะครับ
สว่างกว่าเดิมชัวร์เนาะ
พี่จะลองเทียบป่ะ
ลองเทียบดูสิ โอ้แสบตาเหมือนกันนะ เออ อันนี้เปลี่ยนหลอด เก่าไปงี้เนาะ ไม่ work นี่หลอดใหม่ โอเคสว่างกว่าเยอะเลย เอาเปลี่ยนน้อง ตัดไป ขอลงช่องหน่อยนะ
ได้
อันนี้ร้านน้องเองป่ะ
ไม่ฮะเท่าแก่อยู่นู่น
โอเค โกอ้วนประดับยนต์เหรอ ร้านอยู่ตรงไหนอะ
ปั๊ม
ปั๊มปตท
ปตทขาลองทุ่งสง
เขาเรียกตรงไหนอะทุ่งสงเหรอ
ใช่ครับ
พอดีพี่จะไปพัทลุงไง แต่ขับมาเมื่อกี้ไฟหน้าแบบมันไม่สว่างมัน ปวดตา มันต้องใช้สายตาเยอะถูกไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ปิดไฟก่อนนะ
ได้ครับ
ฮะ ติดไหม โอเค หลังจาก ติดเรียบร้อยครับจะเปลี่ยนไฟหรี่อย่างไฟหรี่แบบขั้นเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องน้อง ขอชื่อน้องชื่ออะไร
ชื่อเลฮะ
ฮะ
เลฮะ
เลเหรอ น้องเลน้องเลอยู่ทุ่งสงใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
มาเจอน้องเลได้นะที่
ใช่ครับที่ปั๊มผาทอง
โอเคได้ครับ โอเคสว่างสว่างกว่าเดิมเยอะเลยอะ
ไฟหลีพี่เอาสีขาว
สีขาวครับ เอาสว่างสุดเลยนะ
ได้
โอ้นี่ อุปกรณ์แถวทุ่งสง เยอะกว่ากรุงเทพอีกอะ เขาส่วนใหญ่ใช้ของ MM เหรอ
ใช่ครับเป็นของ
โอ้โห เพียบเลยครับอุปกรณ์แต่งรถ มีกล้องด้วยเนาะ นี่มันสุดยอดเลยอ่ะ เยอะ อันแหละ สวย โอเค แต่ว่า เวลาพี่เปิดมันก็ติดงี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตายแน่คนมันด่าอ๋อไม่ใช่ของพี่ปรับสูงต่ำได้ไม่เป็นไร ไอไฟหน้าพี่มันปรับสูงต่ำได้รุ่นเนี้ย ยี่ห้อนี้ก็พอได้เนาะเพราะว่าพี่เปลี่ยนฉุกเฉิน
ได้
ไม่ค่อยมีปัญหาใช่ป่ะยี่ห้อเนี้ย
ไม่ครับไม่เพราะว่ากล้ารับประกันด้วย
การรับประกันใช่ไหม กรุงเทพเลยเนี่ย
ถ้าของสั่งจากไปจาก
กูแต่เยอะเยอะพี่ มาที่นี่จบเลยนะ มีกี่ร้านพี่3 ร้านใช่ไหม3บล็อกเลยเหรอ โอ้โห ครบเลยเนี่ย แต่ลมก็มี อ๋อนี่มีไอ้นี่ด้วยเนาะ กระจก เหมือนยกวอจากมานี่เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหดิเมื่อกี้เปลี่ยนนี่ไป ชุดแต่งโทนยังมี โอ้โห เพียบเลย เจอเยอะ โอ้เพียบเลยครับ โอเกียร์ไทเทเนียม มา LED โอเคเลยใช้ได้ใช้ได้ นะครับ มี3ล้านเนาะ เรียบร้อยครับเป็นเรียบร้อยเป็นเรียบร้อยใช้ได้เลย อืม โอเคเลยอะ
เรียบร้อยครับพี่ อันนี้บิล ถ้าเกิดมีปัญหาก็
มีปัญหาคงมีปัญหาพี่
ไม่พี่โทรมาบอกผมก็ได้สักคำแล้วพี่ผ่านมาเมื่อไหร่แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนกัน
อ๋อได้นะเพราะว่า พี่กว่าจะผ่านนะอีก
ได้ไม่เป็นไรพี่บอกผมเก็บบิลไว้ถ่ายรูปไว้ก็ได้
เป็นปีแหละ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว โอ้เพียบเลย อือหือ อ๋อเหมือนกัน โอ้เพียบเลย ใครมาที่ร้าน สุดยอด นี่ครับ สวย เออเยอะ อ๋อไม่เป็นไรพี่ อันนี้กระเป๋าหนังเหรอกระเป๋าหนัง ผมมีหมวกเลยเว้ย อ๋อมีหมวกด้วยมีหมวกด้วยสุดยอดเลยอ่ะ